ไปครับบาเลย
เบิ้ลออกสองอ่ะ
ตอนนี้ก็เวลา5 โมงแรกนะครับ
มีมีรุ่นนี้ได้
ก็จะพากันเดินทางกลับเพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควรครับในการเดินทางออกไป
หนังไฟออกไง นั่นเนี่ยนี่จางนะนี่
นั่งข้างเลย จอเบี้ยอะไรกันนั่งข้างเลย
ว้าวแล้วก็อันนี้ ว้าว
ใช่
นั่งนี่
ไปครับเดินทางกลับบัดนี้ โอ้ โหครับ โอ้โห น้ำเชี่ยวมากครับ adventure ครับ ปีนลงนี่กับตัวไฟตัวมันครับลอยน้ำเป็นทุกคนครับ แต่ว่าเพิ่น เก่งอยู่ครับขับเรือเก่งเพิ่นอยู่กับแม่น้ำอยู่กับน้ำครับ เพิ่นจะรู้ว่าล่องน้ำใดไปได้ล่องน้ำใดไปบ่ได้ครับสิไปทางใดเพิ่นจะรู้ครับ
ส่งบวงก่อน
ฮะ
เจ้าก่อน
อ๋อ ม่วนขนาดม่วนหน้า เครื่องเสียงของเขา โอ้ยล่องเรือครับเบื้องน้ำครับ โอ้น่ะน้ำกระเชี่ยวฟังเพลงชิวๆจิบเบียร์เหล้าครับ ปีนลงนี่ตัวไอ้ตัวมัน สุดยอดครับแต่ว่าโอ้เก่งครับขับเรือเก่ง
ได้อยู่
เอาเลยเปิดเลยจำเลยเปิดดังๆเลย เปิดจำๆเลย
จำว่าจัน จำว่า จำแล้ว
ยอดแล้วครับล่องแม่น้ำ
เรียบร้อยเลย
แม่น้ำม่วนนะครับแม่น้ำม่วน ล่องแม่น้ำม่วน จิบเบียร์เหล้าฟังเพลงทั้งเรือนะครับโอ้โหความสุข นี่คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะครับ ธรรมชาติเลยบางเลย
อย่างนี้มันใจมัน
โอ้ น้ำครับ โอ้โอ้ ว้าวยอดยอดยอดครับขับเรือเก่งครับขับเรือเก่ง ของทางฟังมีงัวมีควายให้ชมผมนะครับ ธรรมชาติ ที่สปป.ลาว อยู่ที่จอมทองนะครับ บ้านจอมทองเมืองเวียงทองแขวงบริคำไซสปป.ลาวครับ เขาจะโหว่าล่องน้ำใดไปได้ล่องน้ำไปใดไปไม่ได้ครับ โอ้โหมีน้ำตกครับ มีตาดมีน้ำตกไหลลงมาจากภูครับ ธรรมชาติ เอ้ายกจอกเนี่ยยกจอกเนี่ย โอ้
โอ้
จวดขนาดครับทีมงานลุง ทีมงานลุงท่องจวดขนาด มีเถียงชาวบ้านนะครับเขามาเลิกๆกันยังมี เพิ่นมานอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับงัวควายถูกปล่อยไว้อยู่ในกลางหุบเขาเลย ทีมงานลุงจวดขนาดเลย ขับเรือชิวมาก ฟังเพลงชิวๆกินเบียร์ไปน้ำโอ้น่ะเบิ่งกระแสน้ำครับ โอ้โห เพิ่นชิวผมก็ชิวเหมือนกันครับ ทางใดไปได้ทางใดไปบ่ได้ลู่ครับเพิ่นลู่ โอ้ไม่มีผ่อนครับ โอ้โห ตีโค้งตีโค้งโอ้บ่มีผ่อนครับบ่มีผ่อน ผ่อนบ่ได้ครับกระแสแช่น้ำ ต้องเร่งเครื่องครับให้พ้นอ๋อ ยอดยอด